ขนมจีบปูเมนูสตรีทฟู้ดอีกเมนูที่เดียนอยากแนะนำให้ลองทำเลยจ้ะ ขนมจีบปูแน่นๆเต็มคำโรยหน้าด้วยเนื้อปูหอมๆและกระเทียมเจียวไม่พอเจ๊หมูมาแจกสูตรน้ำจิ้มขนมจีบด้วยทำง่ายรสชาติเด็ดเผ็ดกำลังดี สามารถทำเป็นเมนูทำขายสร้างอาชีพกันได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะ เดียนแอบหมักให้มีรสชาติกินแบบไม่ต้องจิ้มอย่างได้เลยเธออ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโมไปจดสูตรแล้วลองทำตามกันเลยจ้าขั้นตอนแรกเราทำน้ำจิ้มขนมจีบกันก่อน เทซอสเปรี้ยวลงในถ้วยผสม ซีอิ๊วดำหวาน เกลือ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า พริกโขลก คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีก็เรียบร้อยง่ายไหมจ๊ะทุกคน ไปทำขนมจีบปูได้เลย ใส่กระเทียมรากผักชีลงในครก พริกไทยป่น โขลกส่วนผสมให้พอแหลก เมื่อแหลกได้ที่แล้วเตรียมไปหมักหมูกันจ้ะ เตรียมหมูสับใส่ลงภาชนะผสม เนื้อปู เกลือ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ส่วนผสมที่โขลก น้ำมันงา แป้งข้าวโพด ขั้นตอนนี้ใช้มือช่วยนวดด้วยก็ได้นะจ๊ะ เพื่อให้ไส้ขนมจีบของเราแน่นเหนียวดีนั่นเอง เรียบร้อยแล้วเตรียมไปห่อกัน ขั้นตอนการห่อขนมจีบ นำแผ่นเกี๊ยวจุ่มในน้ำให้เปียกทั้งแผ่น จากนั้นค่อยๆปั้นหมูที่ผสมไว้ใส่ลงแผ่นเกี๊ยว แล้วก็ห่อเข้าหากันได้เลย กดเบาๆให้เข้ารูปนะจ๊ะ ทำแบบนี้จนครบได้เลยจ้ะ ปั้นไปเพลินๆนะเธอ เรียบร้อยแล้วเดียนจะวางเนื้อปูไว้ด้านบนนิดหน่อย จากนั้นนำไปนึ่งกันค่ะ นึ่งทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ เมื่อครบเวลาเปิดดูว่าสุกอย่างทั่วถึงกันหรือยัง เมื่อสุกได้ที่แล้วจัดเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานจ้าเมนูขนมจีบปู เดียนเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มขนมจีบรสเด็ด ทำง่ายไม่ถึงนาที ทำทานเล่นๆก็ได้หรือจะทำขายก็ปังนะจ๊ะ เดียนบอกเลยว่าต้องลองค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกเดียนกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า